ก็เลยได้กดเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งคลิปกันนี่ละคลิปตัวหลังน่ะสองเที่ยมันขึ้นสามเที่ย
สนใจไหมครับเหรียญเก่าๆเหรียญน่ากลัว
โอ้ย กันซั้นเอาจั่งซี้ซั้น มันไม่นะกันซั้น อั่น เราเข้าเบิ่งซุมื้อซุมื้อเพราะว่าเราเฮ็ดคลิปสองนาทีเนาะ อันอันแรกนาทีเดียว
เนาะ เอาแค่ไปก็ได้
เอาไปเอามาได้ยอดวิวเลยเราอะเบิ่งอยู่ผู้เดียวสองคนน่ะ
สนใจทักได้ครับชอบเหรียญเก่าๆไว้ปราบผีนะครับช่วงนี้ผีดุ
นี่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 เงินปากผีสนใจบ่ครับเหรียญเดียวในโลกตอนนี้
ครับ ถึงจะไม่ดังไม่เด่น แต่ก็สะสมด้วยใจรักนะครับ มีตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นล่าสุดครับ
อุ้ย อันรุ่นรุ่นแรกบ่บ่ทันมีปีสองเก้า
แล้วก็มี มีเงินสิงคโปร์ด้วยนะโอมาลีนะครับ นี่ครับชอบปราบผีก็มีสองเหรียญนะครับเหรียญที่สามเหรียญนี้ครับ
อัน อันนี้นี่ของแท้เลย ฮะ อันนี้ของแท้เลย
ยังได้ขาวป่ะ
อืมว่าอันนี้ของแท้แต่ว่าอันอันนี้ยังบ่แน่นอน
อันนี้เดี๋ยวรอให้
เออรอพิสูจน์กัน
กรม กรมที่โอแมนกรมยังก็กรมบริษัทที่พิสูจน์กัน
ไอ้กองพิสูจน์หลักฐาน
กองพิสูจน์หลักฐาน นี่ครับเหรียญสิบไม้ครับนี่ครับ ของไม้ก็มีครับ ของพิเศษก็มีครับ นี่ทุกรุ่นครับ อยากได้ยังทักมาได้ครับ
คือได้เห็นท่าน